และนี่คือสิ่งที่ทำให้นักโบราณคดีทั้งโลกถึงกับชะงัก และถามพร้อมกันว่ามันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ว่ากันว่ารูปปั้นชิ้นนี้ถูกซ่อนอยู่ใต้ผืนทรายมานานนับพันปี ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น จนกระทั่งวันที่มันถูกขุดขึ้นมา และตั้งแต่วินาทีนั้น ประวัติศาสตร์ก็เหมือนถูกเปิดใหม่อีกครั้ง เพราะนี่คือ ม้าบินแห่งกานซู สมบัติแห่งชาติของจีนที่ซ่อนความลับกว่า 2,000 ปี ม้าบินแห่งกานซู คือรูปปั้นสำริดจากสมัยราชวงศ์ฮั่นครับ ถูกค้นพบในปีคศ 1969 ภายในหลุมฝังศพของนายทหารผู้ยิ่งใหญ่ ลำตัวของมันกำลังทะยานพุ่งไปข้างหน้า แต่ที่ทำให้ทุกคนตะลึงคือ มันยืนอยู่บนขาเดียว ที่แตะลงบนหลังนกที่กำลังบิน เหมือนกำลังท้าทายความเร็วบนท้องฟ้าเลยครับ มองแวบแรกเหมือนม้ากำลังลอยอยู่กลางอากาศ นักวิจัยถึงกับถามกันรัวๆเลยว่าทำไมรูปปั้นถึงทรงตัวได้แม่นยำขนาดนี้ ไม่มีเสาค้ำไม่มีโครงเหล็กแอบซ่อน แต่ยังยืนได้อย่างเสถียร เล่นเอาหลายคนแอบคิดว่า นี่มันเวทมนต์หรืออะไรครับ แต่ความจริงคือ เบื้องหลังมันซ่อนเทคนิคการหล่อโลหะขั้นเทพของช่างโบราณ พวกเขาคำนวณแรงกดทุกอย่างให้ไหลลงสู่ขาเดียวอย่างละเอียด ซ่อนน้ำหนักไว้ภายในรูปปั้นอย่างแยบยลจนกลายเป็นงานที่ผสมทั้งศิลปะ วิศวกรรม และความคิดสร้างสรรค์แบบเหนือชั้นเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ สิ่งที่นักโบราณคดีถึงกับอึ้ง และนักวิทยาศาสตร์ยังต้องเกาหัวคือ แม้จะรู้วิธีการหล่อโลหะแล้ว แต่ยังไม่มีใครยืนยันได้100%ว่าช่างโบราณคำนวณน้ำหนัก และศูนย์ถ่วงของรูปปั้นนี้ได้อย่างไร โดยไม่มีเครื่องมือวัดเหมือนยุคปัจจุบัน บางทฤษฎีบอกว่านี่อาจเป็นงานทดลองระดับสุดยอดของช่างฝีมือคนหนึ่ง บางคนเชื่อว่ามันถูกสร้างเพื่อสื่อถึงม้าสวรรค์ที่ก้าวข้ามโลกมนุษย์และเวลาทั้งหมด โอ้โห แบบนี้เรียกว่าเก่งกว่าวิศวกรยุคใหม่บางโปรเจกต์อีกนะครับเนี่ย แต่สิ่งที่ทำให้คนยุคใหม่ยิ่งทึ่งเข้าไปอีกก็คือ แม้เวลาจะผ่านไปเกือบ 2,000 ปี ผลงานชิ้นนี้ยังถูกยกเป็นสัญลักษณ์ของวิญญาณแห่งเส้นทางสายไหมของจีนอีกด้วยครับ ยิ่งนักโบราณคดีศึกษาลึกลงไป ก็ยิ่งพบว่าม้าบินแห่งกานซูไม่ได้เป็นแค่รูปปั้นสวยงาม แต่มันแทนพลัง ความเร็วและอำนาจ ชนชั้นสูงเชื่อว่าม้าศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ จะพาวิญญาณเดินทางไปสู่โลกหลังตายอย่างสง่างาม นอกจากนี้ รูปปั้นชิ้นนี้ยังถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของจีน สะท้อนว่าม้าตัวนี้ไม่ได้อยู่แค่ในอดีต แต่มันยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันด้วยครับ เพราะฉะนั้นม้าบินแห่งกานซูจึงไม่ได้เป็นแค่ศิลปะ แต่มันคือปริศนาที่ทำให้ทั้งนักโบราณคดี และนักวิทยาศาสตร์ยังต้องกลับมาศึกษาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าม้าบินแห่งกานซู เป็นเพียงศิลปะงดงาม หรือเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังลี้ลับกันแน่ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ